ดีค่ะป้าน้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับป้าน้อยอีกคือเก่าเนาะงวดก่อนแตกค่ะแตกสองโตเนาะป้าน้อยเนาะ
ค่ะ
26ค่ะท่านผู้ชมปล่อยตัวเลขไปนี่692เนาะป้าน้อยเนาะคันหมุนเลนตัดเลนนี่ก็หมานกันทั่วแหละเนาะป้าน้อยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าป้าน้อยปล่อยตัวเลขไปหางเดียวเน้นๆเลยค่ะฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกเลข3โตเนาะ งวดนี้จ่าป้อก็บ่พลาดเนาะป้าน้อย
ค่ะ
ที่สิมาตามตัวเลขไปฝาก FC คือเก่าได้ยินว่าป้าน้อยฝันดีฝันว่ามาบอกเป็นโตเลย
มาบอกเป็นโตแล้วเพิ่นว่าโอ้ยแต่มันมึงดอกกูเว้าสั้นๆมึงก็เว้าสั้นๆนะมึงรู้จักนิทานบ่เพิ่นว่า
อืมค่ะ
บ่ฮู้แล้วไผสิฮู้นิทานว่าคนบ่เคยเว้านิทานว่านะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเดี๋ยวบัดรุ่นกูสิอัน เอาอันพญาครุฑนั่นอัน พญาครุฑมาหามึงไปเที่ยวไปหาผู้อันผู้ก้อมเพิ่นน่ะกับผู้ตะมกเพิ่นน่ะ
ค่ะ
กูสิพามึงไปมึงจะสิฮู้นิทานเพิ่นว่านี่กูว่าเท่าใดมึงก็เว้าเท่านั้นน่ะนะ
อื ม ค่ะ
โอ้แต่ว่าเท่านี้นะเนาะก็เจ้าว่าเท่านี้ว่า ข่อยบ่กล้าไปเที่ยวแล้วข่อยย้านข่อยตกอันนี่ว่าข่อยบ่ไปนำเจ้าดอกว่ามาบอกให้จังซี่นี่ล่ะว่า
อื มค่ะ
ค่ะนี่ล่ะเพิ่นก็ว่าเท่านั้นล่ะ
เพิ่นว่าป้าน้อยนี่เว้ายาวๆแหน่
เออ
เว้าประมาณว่าเว้าที่เว้าคลิปให้จ่าป้อนี่บ่ป้าน้อย
ค่ะนั่นล่ะเพิ่นก็ว่าเว้าให้คนฟัง
โอ้ แสดงว่า
นี่แหน่เพิ่นว่าเพิ่นก็ฮู้หยังว่า
แสดงว่าเพิ่นรู้ความเคลื่อนไหวของเราเนาะป้าน้อยเนาะ
แม่นฮู้ตัว
แสดงว่าเพิ่นอยากโปรดเราเนาะเพิ่นอยากช่วยเหลือเราเนาะ
ค่ะก็สิว่าจังซั่นตัวเพราะว่าอันผู้ตะมุกก็อยู่ไสก็บ่น้ำยืนคือเก่าน่ะบ่ผู้ก้อมก็ได้อยู่น้ำยืน
อืม ค่ะ
แล้วเพิ่นก็ดังแต่น้ำยืนตัวเพิ่นก็ฮู้ม่วนนี่
โอ้ เพิ่นเป็นผู้ใดป้าน้อยผู้ที่มาบอกเลขป้าน้อยนี่
ก็ คิดว่าเป็นผีพ่อน่ะล่ะเพิ่นเคยอยู่บ้านโซ่งนะน้ำยืนน่ะนะเพิ่นเคยขึ้นภูขึ้น้เขาน่ะนะ
โอ คิดว่าผู้เฒ่าผู้นี้นี่เป็นผีพ่อ
แม่น
อุ๊ยเว้ามาขนคิงลุกป้าน้อย
ก็
อุ๊ย
น้ำยืนน่ะก็จึงฮู้อยู่ดอกพ่อใหญ่โสมทองเนตรก็จึงฮู้หมดทุกคนนั่นล่ะสมัยก่อนน่ะ
ค่ะ ผู้เฒ่าผู้นี้ก็เป็นผีพ่อป้าน้อยล่ะที่มาให้เป็นประจำนี่
แม่น ก็คิดว่าจังซั่นแต่ยินแต่เสียงเพิ่นน่ะนะ
บ่เห็นโตเพิ่น
บ่เห็นตัวเพิ่นแต่คิดว่าเนี่ยเพิ่นก็ว่าไปเที่ยวพุ่นเนาะเพิ่นว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิพาไปเที่ยวว่านิทานเพิ่นว่า
แสดงว่าที่ป้าน้อยมาเว้าคลิปให้จ่าป้อนี่เพิ่นก็รู้ความเคลื่อนไหว
ก็สิฮู้ตัวเพิ่นก็ว่าจัง
อยากให้ตัวเลขอยากช่วยเหลือคนเนาะป้าน้อยเนาะ
เพิ่นก็สิว่าจังซั่นตัว
ค่ะอู้สาธุขอให้แตกสามโตเด้อพ่อใหญ่เอ้ยงวดนี้เนาะป้าน้อยเนาะ
เออ ค่ะ
ค่ะบาดนี้เพิ่นเว้าสุดแล้วเพิ่นบอกตัวเลขเลยบ่ป้าน้อย
เพิ่นก็ว่า293เด้อเพิ่นว่า
293
ก็ อันหมุนอยู่ในหันล่ะเพิ่นว่า
บอกให้หมุนพร้อม
ค่ะหมุนอยู่หันล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าเท่านั้นล่ะล่ะ
อื มค่ะ293เนาะป้าน้อยเนาะ
เพิ่นว่าก็ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ย้ำอีกว่า93นั่นล่ะ
ย้ำ93เลยแสดงว่าตัวเลขที่เน้นๆนี่ให้เน้น93เนาะป้าน้อยเนาะ
ค่ะแม่นเก้า แม่น
แต่ว่าเพื่อความมั่นใจของเราเราก็หมุนเตาตัดเอาอยู่ในนี้ล่ะ เพราะว่าในความฝันนี่เพิ่นว่า
แต่ว่าก็ แต่ก็อย่าลืมนี่คือเก่าเด้อเก้ากับหกตัวเดียวกันนี่คือ้เก่า
โอ ยค่ะค่ะเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะป้าน้อยเนาะ
จ้ะ 2กับ3ก็คือของเก่านั่นล่ะ
แต่ว่าในความฝันนี่เพิ่นว่าสับเอา
เพิ่นว่าหมุนเอาเพิ่นว่าสามโต้นั่นล่ะหมุนเอาสามโต้นั่นล่ะเพิ่นว่าหมุนเอาสับเอาเพิ่นว่า
หมุนเอาสับเอา อื
นั่นล่ะ
มค่ะค่ะ ฮ้วย FC หมานกันทั่วประเทศแน่แม้เนาะป้าน้อยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
แม่นตัว
รอบนี้นี่บ่ได้ตีได้แปรอีกแล้ว
เพิ่นบ่ให้แปลแต่
ก็คือเพิ่นมาทุกรอบเนาะ
จ้ะเพิ่นก็ว่า93เพิ่นก็ว่าเท่านั้น
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นก็บอกสามโต้ก็93แล้วก็ หมุนเอาในสามโต้นั่นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ เพิ่นเคยมาบอกป้าน้อยนี่ถูกจักงวดล่ะป้าน้อย
ก็งวดแรกคือบ่ปาก็ถือตรงๆเลย 91นั่น
งวดแรกนั่น 91 งวดที่สองนี่26
แม่นตรงๆเลย ค่ะแม่น
งวดที่สามนี่
นี่ล่ะงวดนี้ล่ะ
นี่ละงวดที่สามสิมานี่ล่ะเนาะป้าน้อยเนาะ
ค่ะ นั่นล่ะ
แต่ว่าป้าน้อยนี่
93 นี่ล่ะ 93นั่นล่ะ
ถ้าฝันเห็นอีหยังนี่ สมมุติว่าป้าน้อยได้ยินเสียงกับโก้จั่งซี้เนาะกับโก้นี่ก็จะสามงวดเนาะป้าน้อยเนาะ
ค่ะกับแก่ตอนนั้นกับแก่
เออกับแก่เนาะมาบอกเลขน่ะก็จะสามงวดก็จะเว้นไปงวดหนึ่งเนาะป้าน้อย ตามที่จ่าป้อเคยมา เอาเลขนำป้าน้อยเนาะ
ค่ะ
เว้นไปงวดหนึ่งบาดนี้ก็มาได้ยินเสียง ผีผู้เฒ่าบอกเลขนี่ก็มาอีกแล้วงวดที่สามนี่ก็คือสิบ่ผิดหวังเนาะป้าน้อยเนาะเพราะว่าตัวเลขป้าน้อยมักจะให้สามงวดต่อแล้วก็เว้นงวดหนึ่งจั่งซี้เนาะเพราะว่าจ่าป้อก็จำได้อยู่ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ293เนาะป้าน้อยเนาะค่ะ
ค่ะก็คิดว่าซั่นล่ะให้มันๆหมดทุกคนนั่นล่ะ ค่ะ ก็อย่าลืม93พุ่นน่ะ
อืมก็อย่าลืม93อีกย้ำอีกเนาะ
บัดนี้ ค่ะ ย้ำอีก
คล้ายๆว่าแบบงวดที่ผ่านมาเนาะเพิ่นบอก692เนาะ
แม่น ค่ะ
เพิ่นว่า92เด้อ92จั่งซี้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขมันไปออก26เนาะป้าน้อยเนาะแต่ว่าเราซื้อเราก็ต้องตัดต้องหมุนล่ะเนาะป้าน้อยเนาะ
ค่ะ นี่เพิ่นก็ว่า293ก็อย่าลืม93เด้อเพิ่นก็ว่า
อืมแบบกันแบบเดียวกันอีกแล้วอ
แบบเดียวกันเลยแต่ว่าตือนนี้เพิ่นว่าให้หมุนเอานะสับเอาพุ่นน่ะ
ม ค่ะ อืมค่ะ
หมุนเอา
แต่ว่าเพื่อความมั่นใจเนาะเราก็ซื้อเบิด ทั้งสามตัวนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
หมุนเอาสับเอาทั้งสามตัวเนาะป้าน้อยเนาะ
แม่นก็ไปเอา 2ใส่3บางทีจั่งสิได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณป้าน้อยเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ FC ทางช่องจ่าป้อเนาะป้าน้อยเนาะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขของป้าน้อยเนาะ293ค่ะ ได้ยินเสียงค่ะเสียงผู้เฒ่าผู้เก่าที่เคยมาบอก ป้าน้อยเนาะ บอกเลขค่ะ3ตัว293เนาะโชคหมานกับตัวเลขของป้าน้อยค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาพิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบใจขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวง เปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ